สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับวันนี้ก็ มีเมนูนี่ครับ สามชั้น อบสมุนไพรนะครับผมสามชั้นนี่ก็ หมักด้วย ซีอิ๊วดำ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวส่วนผสมจะใส่ทีหลังนะครับท่านใดจะใส่ชูรสก็ได้นะครับตามชอบ ชูรสรสดีนะครับผม หมักไว้ 10-15 นาทีก็ได้ครับ ส่วนเครื่องปรุงของมันก็มีนี่ครับ ข่านะครับผม แล้วก็พริกกระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้หอมแดงครับ วันนี้เป็นเมนูอาหาร สมุนไพรนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ เราก็นำข่านะครับผม ใส่ลงไปในหม้อนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็จัดเรียงกันนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ นี่ครับแล้วก็ ใส่พริกเข้าไปนะครับผม ใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็ เคี่ยวให้มัน พอที่จะได้หมูลงนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะท่านผู้ชม นี่ครับหมู ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับ ก็ สามชั้นนี่มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการ เคี่ยวๆให้มันเข้าที่นะครับผม ส่วนอย่างอื่นนั้นเดี๋ยวเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็มีตะไคร้ นะครับ ตะไคร้นี่โรยลงไปนะครับ โรยลงไปข้างบนนะครับผม ส่วน ใบมะกรูด นะครับ ส่วนใบมะกรูดนะเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับผมเครื่องปรุง โอเคนะครับเดี๋ยวเราพอมันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันอีกทีครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้สามชั้น อบสมุนไพรนะครับโอ้โหนี่ครับ ถามว่าทำไม ถึงไม่ต้องใส่น้ำนะครับ พอหมูสุกแล้วเนี่ย เราก็ นำหอมแดงนะครับ หอมแดงโรยหน้าเลยครับ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะครับ ครับ พอหอมแดง ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามไปด้วย ใบมะกรูดนะครับผม ใบมะกรูดนี้ก็ฉีกนะครับ ก็ โรยหน้าไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับผมแล้วก็ปิด ฝาไว้อีกประมาณ3 นาทีนะครับ มันจะหอมใบมะกรูดนะครับผม พอเราปิดไว้ประมาณ3 นาทีแล้วนะครับผม คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็อย่าไปใส่น้ำปลานะครับ แนะนำเลยสูตรนี้อย่าไปใส่น้ำปลานะครับ มันมี เมนูเด็ดๆของเด็ดๆที่ จะต้องนำมาใส่นะครับ นี่ครับผม ของเด็ดของเราครับวันนี้ครับ นี่ครับ เกลือนะครับ1 ช้อนชาอย่าใส่เยอะนะครับโรยๆไปนะครับ นี่ เคาะด้วยถึงจะอร่อยนะครับนี่ ปิดไว้ โอเคครับผมเดี๋ยวประมาณ อีกสัก2 นาทีนะครับเราก็จะมาชิม แล้วก็ดูนะครับสามชั้นอบสมุนไพรวันนี้ เมนู เพื่อสุขภาพนะครับผม ทานได้ทุกอย่างนะครับในนี้ นะครับ มันจะหอมนะครับหอมเครื่องหอมสมุนไพรทานได้ทั้งหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไป รีวิวนะครับแล้วก็ เอาไปเก็บที่ ข้างในท้องของเรานะครับผมด้วยความอร่อยนะครับ
นี่ครับ เป็นเมนู หมูอบ สมุนไพรนะครับผมสามชั้นอบสมุนไพรครับ วันนี้รสจี๊ดจ๊าดนิดนึง นะครับผม ลองไปทำทานกันดู นะครับหมูอบสมุนไพร สุดยอดครับผม เมนูเพื่อสุขภาพทำง่ายๆครับ โอเคครับผมขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ